คุณเคยฝันอะไรบางอย่าง แล้วตื่นมาพบว่าฝันนั้นกลายเป็นจริงหรือไม่ เสียงกรีดร้องในความมืด เงาที่ไม่มีตัวตน และคำสัญญาในฝัน ที่กลับมาทวงถามในโลกจริง กันคิดว่าเขาแค่ฝันซ้ำ แต่เมื่อรอยแผล เสียงปลายสายที่ไม่มีชื่อ และเงาในกระจกเริ่มตามหลอกหลอน เขาจึงรู้ว่า นี่ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ยินอาจทำให้คุณไม่กล้าหลับตาในคืนนี้ เพราะบางฝัน ไม่ได้จบแค่ตอนตื่น หมุดติดกระดาษทูเหลี่ยมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องหลอนที่คุณไม่ควรดูคนเดียว เสียงนาฬิกาดังขึ้นในยามเช้า แสงแดดลอดผ่านม่านหน้าต่าง ปลุกกันจากการนอนหลับอันยาวนาน แต่เขายังไม่ลืมตา ยังคงจำภาพในฝันได้ชัดเจน ฝันนั้น มันไม่ใช่ฝันธรรมดา มันคือฝันที่สมจริงจนขนลุก ในฝัน เขาเดินอยู่กลางป่าทึบ หมอกหนาเข้าปกคลุมทุกทิศทาง อากาศชื้น กลิ่นดินเปียกและใบไม้เน่าโชยมาแต่จมูก เสียงฝีเท้า ไม่ใช่ของเขาคนเดียว บางสิ่งบางอย่างเดินตามหลังเขา เสียงนั่นใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่ากันหันกลับไป ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เสียงหายใจแผ่วเบายังไม่หายไป เหมือนบางสิ่ง ยืนอยู่ใกล้มาก เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อชุ่มไปทั้งแผ่นหลัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด แต่แล้ว เสียงนั้น เสียงฝีเท้า มันยังอยู่ ไม่ใช่แค่ในฝันอีกต่อไป มันอยู่ในห้องนอนของเขา กันค่อยๆหันมองรอบตัว ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่หน้าต่างเปิดอ้าออก ทั้งที่เขาจำได้ว่า เมื่อคืนเขาล็อกมันแน่นหนา ลมพัดเข้ามาเย็นเฉียบ ม่านพลิ้วไหวอย่างแผ่วเบา แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเดินผ่าน เขาลุกจากเตียง เดินไปปิดหน้าต่าง แต่ก่อนจะเอื้อมมือถึง เขาเห็นเงา เงาของคน สะท้อนอยู่บนกระจก แต่ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังเขาเลย หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ทุกเสียงเงียบลง โลกทั้งใบหยุดนิ่ง กันก้าวถอยหลัง หายใจถี่ มือสั่น ขาเริ่มไร้แรง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เย็นเยียบ คล้ายเสียงผู้หญิง พูดแค่คำเดียว ในฝัน เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ก้องอยู่ในหัวของกัน เหมือนถูกกระซิบซ้ำไปซ้ำมา จนกลายเป็นเสียงสะท้อน กันหันขวับไป ยังไม่มีใครอยู่ที่นั่น ห้องยังคงเงียบสงัด แต่มันไม่ใช่ความเงียบปกติ มันคือความเงียบที่อึดอัด เหมือนทุกอย่างกำลังเฝ้ามองเขา เขาค่อยๆเดินถอย มือยังสั่น สายตากวาดมองทุกมุม หวังว่าจะหาเหตุผล แต่ไม่มีอะไรอธิบายได้เลย ทันใดนั้น เสียงนาฬิกาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ เสียงช้าลง เหมือนเทปที่กำลังถูกกรอบถอยหลัง ติกตอกติกตอกช้าลงเรื่อย ฮ่าฮ่าจนหน้าขนลุก กันมองไปที่นาฬิกา เขาชะงัก เขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง เข็มสั้น มันหมุนกลับด้าน เขาเริ่มหายใจถี่ หัวใจเต้นรัว ไม่รู้ว่านี่คือความฝันที่ยังไม่ตื่น หรือความจริงที่เริ่มกลายเป็นฝัน แล้วโทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังขึ้น เสียงเรียกเขา จากเบอร์ที่เขาจำได้ดี เบอร์ของแม่เขา แม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ5 ปีก่อน มือของเขาสั่นจนแทบจับมือถือไม่อยู่ แต่เขาก็กดรับ อย่างช้า ฮ่าฮ่าเสียงตามสาย ไม่ใช่เสียงแม่ ไม่ใช่เสียงใครที่เขารู้จัก แต่เป็นเสียงเดิม เสียงกระซิบ เสียงนั้นพูดว่า เราเคยเจอกันในฝัน และเจ้าก็สัญญาแล้ว กันยืนนิ่ง สมองว่างเปล่า เขาเริ่มจำได้ บางสิ่งที่เขาไม่ควรลืม คืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ในฝันนั้น เขาจับมือใครบางคน ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าลึก และเอ่ยคำสัญญาออกไป โดยที่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีผลจริง แต่ตอนนี้คำสัญญานั้นกำลังตามทวง กันทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เหมือนแรงทั้งหมดในร่างกายถูกดูดหาย เสียงจากปลายสายยังคงดังอยู่ ไม่ใช่แค่เสียง มันเริ่มกลายเป็นเสียงร้องไห้ แผ่วเบา ปะปนกับเสียงสะอื้นที่เหมือนเด็กหลงทางในความมืด เจ้าลืมข้าได้อย่างไร เสียงนั้นแหลมสูงขึ้น กลายเป็นเสียงกรีดร้อง แหลมจนแก้วหูแทบแตก โทรศัพท์หลุดจากมือของกัน หน้าจอดับลง เอง บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยน อุณหภูมิลดลง ลมหายใจของกันกลายเป็นไอขาว แม้จะเป็นช่วงหน้าร้อน ฝาผนังเริ่มสั่น เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เสียงเหมือนเล็บขูดผิวไม้ ลากยาวไปทั่วกำแพงรอบตัวเขา แครกแครกอยู่ๆไฟในห้องก็ดับ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง แม้แต่เสียง ก็เงียบหายไปชั่วขณะ เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเล็กแผ่วเบา แต่เป็นเสียง หนัก มั่นคง ใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่ากันกอดตัวเองแน่น ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาหลับตา ภาวนา ให้ทั้งหมดนี้ เป็นแค่ฝัน แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาไม่ได้อยู่ในห้องนอนอีกต่อไป เขาอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ในป่าที่หมอกลงจัด ที่เดิม ที่เขาเคยฝันถึง แสงจันทร์ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ เงาสีดำขยับไหวตามแรงลม และเบื้องหน้าของเขา มีเงาร่างหนึ่งยืนรออยู่ สวมชุดขาว ผมยาวปิดใบหน้า นิ่ง ไม่ขยับ กันรู้ทันที เธอคือเงาในฝัน คนที่เขาเคยสัญญาไว้ด้วยคำที่ไม่ควรพูด เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่ขาของเขาไม่ขยับ เหมือนรากไม้ใต้ดินมัดเขาไว้แน่น รอบขา รอบลำตัว จนกระทั่งเขาขยับไม่ได้เลยแม้แต่นิ้วเดียว เธอเริ่มเดินเข้ามาใกล้ ชา ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้ากระทบพื้นเปียกดังปึบ ปึบ และเมื่อเธอหยุดอยู่ตรงหน้า เธอเงยหน้าขึ้น เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาทั้งสองข้างมืดสนิท ไม่มีแววตา ไม่มีสีขาว เป็นเพียงหลุมลึกดำสนิท ที่เหมือนจะกลืนแสงรอบตัว ผิวของเธอซีดเผือด เหมือนคนที่จมน้ำมานานหลายวัน ริมฝีปากแตกแห้ง แต่กลับค่อยๆคลี่ยิ้ม เสียงลมหายใจของเธอ แผ่วเบาแต่หนักแน่น เย็นเฉียบจนสัมผัสได้แม้ไม่ได้แตะต้อง ถึงเวลาแล้ว เสียงเธอดังขึ้น ทุ้มต่ำไม่ใช่เสียงของหญิงสาวธรรมดา มันก้องอยู่ในหัวของกัน เหมือนเสียงนั้นแทรกผ่านทุกอนูของความคิด กันพยายามพูด แต่ไม่มีเสียงหลุดจากปาก เขากำลังจะร้อง แต่ไม่มีเสียงใดออกมา เธอก้มลง ใบหน้าเข้าใกล้กัน จนเขารู้สึกได้ถึงกลิ่น กลิ่นเปรี้ยวของเนื้อเน่า ผสมกับกลิ่นดินชื้นและเลือดแห้ง เจ้าสัญญากับข้า เธอกระซิบชิดหู เสียงนั้นเหมือนมีใยแมงมุมพันอยู่ในสมอง ทำให้เขาหายใจติดขัด เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไป ทันใดนั้น พื้นดินใต้ตัวกันยุบลง เหมือนแรงโน้มถ่วงถาโถม เขาถูกดูดลงไปช้า ฮ่าฮ่า โคลนเหนียวหนึบพันข้อเท้า รากไม้เริ่มรัดแน่นขึ้นทุกวินาที เขาพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้น ยิ่งจมลึก มือเขาเอื้อมไปข้างหน้า หวังว่าจะคว้าอะไรไว้สักอย่าง แต่เธอกลับยื่นมือมาให้เขา มือซีดขาวเย็นเยียบ นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ เล็บแหลมยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ เจ้าต้องไปกับข้า เพราะเจ้าสัญญาไว้แล้ว กันร้องในใจ ภาพทุกอย่างเริ่มหมุนกลับ เหมือนเวลาย้อนกลับ จากคืนที่เขาฝัน คืนที่เขาเอ่ยถ้อยคำเหล่านั้น โดยไม่รู้ว่าคำสัญญาในฝัน มันจะผูกพัน จนถึงความตาย กันกรีดร้องสุดเสียง แม้ไม่มีเสียงหลุดออกจากปาก แต่ในใจเขากำลังกรีดร้อง เสียงสะท้อนนั้นก้องไปทั่วป่า แม้เงียบสงัดแต่กลับได้ยินชัดเจนในหัว มือของเธอ ยื่นมาใกล้ขึ้น ปลายนิ้วแตะหลังมือของเขา สัมผัสนั้น เย็นยะเยือก เย็นจนเหมือนน้ำแข็งไหลเข้าตามเส้นเลือด ทันใดนั้น ภาพในหัวของกันก็พรั่งพรู เหมือนมีใครฉีกม่านแห่งความทรงจำออก เขาเห็นตัวเองในวัยเด็ก ยืนร้องไห้อยู่กลางป่า ฝนตกหนัก ร่างเล็กของเขาสั่นเทา และเธอ หญิงสาวชุดขาว ก็เป็นคนที่เข้ามาหาเขา ยื่นมือให้ และพูดว่า อย่าร้อง ข้าจะอยู่กับเจ้า ในตอนนั้น เด็กชายกันพยักหน้า และจับมือนั้นไว้แน่น เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกอบอุ่น แม้จะอยู่กลางป่ามืดมิด ข้าจะเป็นเพื่อนเจ้า ตลอดไป เขาเคยพูดแบบนั้น คำพูดที่เหมือนเด็ก ฮ่าฮ่าแต่สำหรับบางสิ่ง นั่นคือพันธะ ภาพเหล่านั้นหายวับ กันสะดุ้งกลับมาสู่ปัจจุบัน ดวงตาของหญิงสาวยังจ้องเขาไม่กระพริบ ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยน รอยยิ้มแปรเปื้อน ริมฝีปากขยับอีกครั้ง ข้าเฝ้ารอเจ้ามานานเหลือเกิน ทันใดนั้น เสียงระฆังดังขึ้นจากที่ไกล ฮ่าฮ่าก้องกังวานท่ามกลางหมอกหนา เธอชะงัก หันไปมองทางต้นเสียง แววตาเปลี่ยนจากเยือกเย็นเป็น ตื่นกลัว กันรู้สึกได้ทันที บางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เสียงระฆังนั้น ไม่ใช่ของโลกนี้ มันมีพลังบางอย่าง เหมือนแสงท่ามกลางเงามืด เหมือนความหวังที่ถูกลืม พื้นดินที่กำลังดูดเขาไว้ เริ่มหยุดนิ่ง รากไม้คลายออก โคลนแห้งลง หมอกบางลงทีละนิด หญิงสาวถอยหลัง เธอจ้องหน้ากันอีกครั้ง ก่อนพูดเสียงแผ่ว เจ้าทำลายคำสัญญา น้ำตาไหลจากดวงตาดำสนิทของเธอ หยดลงสู่พื้นดิน แล้วเธอก็ค่อยๆละลายไป เหมือนควัน ถูกลมพัดจางหาย กันหอบหายใจ เขารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อเสียงระฆังสุดท้ายจางลง เขากลับมาอยู่ในห้องนอนของตัวเอง เตียง ผนัง แสงแดดอ่อน ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ หรือมันไม่เคยปกติมาตั้งแต่ต้น กันนั่งนิ่งอยู่บนเตียง เหงื่อไหลชุ่มหลังเสื้อ แม้อากาศในห้องจะเย็นลง แต่เขายังรู้สึกได้ถึงไอเย็นแปลกประหลาด ไอเย็นที่ไม่ใช่ลมจากแอร์ แต่เหมือนยังมีบางอย่างหลงเหลืออยู่ เขาค่อยๆเดินไปหน้ากระจก ในแสงแดดยามเช้า เขาหวังว่าจะเห็นแค่เงาของตัวเอง แค่เงา เท่านั้น แต่ในกระจก เขาเห็นเงาสองเงา อีกเงาหนึ่ง ยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง ใบหน้าเลือนราง ดวงตาดำสนิท ไม่ขยับไม่หายใจ แค่ยืนมองเขาอยู่เงียบ ฮ่าฮ่ากันหันกลับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง เงานั้นยังอยู่ ยืนนิ่ง ไม่ไปไหน เขายกมือแตะแก้มตัวเอง รู้สึกถึงหยดน้ำ น้ำตา แต่ไม่ใช่ของเขา ในกระจก เงานั้นร้องไห้ หยดน้ำตาสีดำ ไหลเป็นสาย เปื้อนหน้าเงาของตัวเขาเอง แล้วเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง กระซิบแผ่ว ฮ่าฮ่าแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่ชัดเจนพอที่จะรู้ความหมาย เจ้าลืมข้าไม่ได้หรอก กระจกเริ่มแตกร้าว จากมุมบน ลามลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า ราวกับโลกทั้งใบ กำลังเปิดออกอีกครั้ง กันถอยหลัง หัวใจเต้นแรง เขารู้ว่าเรื่องนี้ ยังไม่จบ เธอยังอยู่ และเธอจะไม่จากไป เพราะคำสัญญาในฝัน กันหอบหายใจ มองดูรอยร้าวในกระจก มันลามเหมือนใยแมงมุม แต่กลับไม่มีเสียงแตก ไม่มีเศษกระจกหล่น แค่รอยร้าว เหมือนรอยแผลที่ไม่มีวันหาย เขาค่อยๆถอยหลัง ทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเหมือนแรงดึงจากเงานั้นกำลังดึงเขาให้กลับเข้าไปในฝันอีกครั้ง แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เสียงเดิม เสียงเรียกเข้าจากเบอร์ที่ไม่มีชื่อ เบอร์ที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกแห่งความจริง เขาไม่อยากรับ แต่มือกลับขยับไปเอง เหมือนถูกสั่ง ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอ เสียงปลายสาย ไม่มีคำพูด แค่เสียงลมหายใจ แต่ในจังหวะหนึ่ง เสียงกระซิบก็ดังขึ้น คืนนี้ เจอกันอีกนะ ทันใดนั้น หน้าจอดับลง บ้านทั้งหลังสั่นไหววูบหนึ่ง เหมือนทุกอย่างในโลกหยุดนิ่งชั่วขณะ กันมองไปรอบห้อง ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ไม่มีอะไร รู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาเริ่มไม่แน่ใจ ว่าตัวเองกำลังตื่นอยู่ หรือยังติดอยู่ในฝัน วันนั้นผ่านไปอย่างเนิบนาน ทั้งวัน กันแทบไม่ได้ออกจากห้อง เขาเอาผ้าคลุมกระจก ปิดโทรศัพท์ ปิดม่าน พยายามกันตัวเองออกจากทุกอย่างที่อาจเชื่อมโยงกับเธอ แต่พอตกค่ำความเงียบก็เริ่มเกาะกินหัวใจ แสงไฟในห้องดูมืดกว่าทุกคืน เสียงของบ้าน ดังชัดขึ้นผิดปกติ ทุกเสียง กลายเป็นเสียงเธอ และเมื่อเขาหลับตาลง เพียงไม่กี่วินาที เขากลับมาอยู่กลางป่าอีกครั้ง หมอกหนา ลมแรง ต้นไม้สูงใหญ่ล้อมรอบ และเสียงฝีเท้า ก็เริ่มดังขึ้นจากด้านหลัง กันหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่าเสียงฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามา ใจเขาเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัวเหมือนเดิม เขาเห็นเธอ หญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าเศร้า ดวงตาดำสนิท ไม่มีความเครียดแค้น มีเพียงความเหงา กันสูดหายใจลึก แล้วเดินเข้าไปใกล้ ฝีเท้าของเขาแน่นิ่ง มั่นคง ไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อจบสิ่งที่ค้างคา ขอโทษ เขาเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่าหญิงสาวนิ่งไป น้ำตาสีดำไหลอาบแก้ม แต่ครั้งนี้ เธอยิ้ม ยิ้มที่แท้จริง ไม่หลอกหลอนเหมือนก่อน ข้าแค่ ไม่อยากถูกลืม เธอกระซิบ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า มากกว่าความโกรธ กันพยักหน้า เจ้าจะอยู่ในใจข้า เสมอ เขาเอื้อมมือไปวางบนมือของเธอ สัมผัสนั้นอบอุ่น ไม่เย็นชืดอีกต่อไป ทันใดนั้น แสงสีทองอ่อนก็ส่องลงมาจากฟ้า หมอกจางหาย ต้นไม้รอบตัวค่อยๆละลายไป กลายเป็นแสง เหมือนความฝันกำลังจบลง หญิงสาวมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างของเธอจะเปลี่ยนเป็นแสง ลอยขึ้นสู่ฟ้า ชา ฮ่าฮ่างดงาม และสงบ เมื่อแสงสุดท้ายหายไป กันลืมตาตื่น เขากลับมาอยู่บนเตียงของตัวเอง อากาศสดชื่น แสงแดดส่องผ่านม่าน เหมือนทุกอย่างกลับคืนสู่ความปกติ กระจกไม่มีรอยร้าว โทรศัพท์ไม่มีสายที่ไม่ได้รับ ไม่มีเสียงในหัว ไม่มีเงาในฝัน แต่กันรู้ดี ทุกอย่างเกิดขึ้นจริง เขาลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองดูต้นไม้ไหวตามลม เขายิ้มเบา ฮ่าฮ่า แล้วกระซิบกับตัวเองว่า บางครั้ง ความฝันก็มีความรู้สึกมากกว่าความจริง และในความเงียบ เขารู้ว่า เธอได้รับอิสระแล้ว จบ